แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับระบบจรวดหลายลำกล้อง Chunmoo K สองร้อยสามสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง Motor Mania โดยไม่มีหัวข้อ ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพเกาหลีใต้ได้เดินหน้าพัฒนาและปรับปรุงระบบอาวุธให้ทันสมัยมากขึ้น และหนึ่งในระบบที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง K สองร้อยสามสิบเก้า Chunmoo ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรบสมัยใหม่ที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำและความยืดหยุ่นสูง Chunmoo ไม่ใช่เพียงแค่ระบบยิงจรวดธรรมดา แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถปรับเปลี่ยนกระสุนและภารกิจได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ในสนามรบ ระบบ K สองร้อยสามสิบเก้า Chunmoo ถูกพัฒนาโดยบริษัทฮันวาแอโรสเปซของเกาหลีใต้ซึ่งมีประสบการณ์ยาวนานในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ในระดับแนวหน้าของเอเชีย ตัวระบบติดตั้งบนรถบรรทุก แปดคูณแปด แบบกันกระสุนทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วในทุกภูมิประเทศ ทั้งในเมืองเขตภูเขาหรือพื้นที่ลุ่มระบบการควบคุมและการยิงของ Chunmoo เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้สามารถรับคำสั่งและยิงเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากได้รับพิกัดเป้าหมาย หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ K สองร้อยสามสิบเก้า Chunmoo แตกต่างจากระบบจรวดหลายลำกล้องอื่นๆ คือความสามารถในการบรรทุกจรวดที่หลากหลาย ภายในตู้ยิงสามารถติดตั้งจรวดขนาดต่างๆได้เช่นจรวดขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และจรวดนำวิถีขนาด สองร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตร ทำให้หน่วยปฏิบัติการสามารถเลือกใช้อาวุธที่เหมาะสมกับภารกิจได้ทันที โดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบยิงทั้งชุด ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Chunmoo ได้รับการอัปเกรดอย่างมีนัยสำคัญในหลายด้าน เริ่มจากระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำยิ่งขึ้น โดยใช้เรดาร์และระบบ จี พี เอส ที่สามารถจับเป้าหมายเคลื่อนที่ได้แบบเรียลไทม์ ความแม่นยำของจรวดนำวิถีที่ยิงจาก Chunmoo สามารถตีเป้าหมายในรัศมีเพียงไม่กี่เมตร แม้จะยิงจากระยะไกลกว่า แปดสิบ กิโลเมตรก็ตาม นอกจากความแม่นยำแล้วความเร็วในการติดตั้งและถอนกำลังก็เป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้ K สองร้อยสามสิบเก้า ได้เปรียบในสนามรบโดยระบบสามารถเข้าประจำการแล้วยิงจรวดจำนวนมากได้ภายในไม่กี่นาที จากนั้นถอนตัวออกจากพื้นที่ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถโต้กลับได้ทัน ทำให้ศัตรูไม่สามารถจับตำแหน่งของ Chunmoo ได้อย่างง่ายดายนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Shoot and Scoot หรือยิงแล้วหนี ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของกองทัพสมัยใหม่ ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา Chunmoo ได้รับการออกแบบให้สามารถซ่อมบำรุงในภาคสนามได้อย่างง่ายดาย ชิ้นส่วนต่างๆของระบบสามารถเปลี่ยนหรือซ่อมได้อย่างรวดเร็วโดยทีมช่างประจำหน่วย ลดเวลาที่ระบบจะต้องอยู่นอกภารกิจ ทำให้ความพร้อมรบของระบบนี้สูงมาก ที่สำคัญ Chunmoo ไม่ได้ถูกใช้งานเฉพาะแค่ในเกาหลีใต้เท่านั้น หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและได้มีการสั่งซื้อเพื่อนำไปใช้กับกองทัพของตน เช่นโปแลนด์ซึ่งได้ลงนามสัญญาร่วมมือกับเกาหลีใต้ในการซื้อระบบ K สองร้อยสามสิบเก้า และจรวดที่เกี่ยวข้องโดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้สามารถประกอบได้เองในประเทศ ถือเป็นก้าวสำคัญในการส่งออกยุทโธปกรณ์ของเกาหลีใต้สู่ตลาดโลก สำหรับประเทศไทยถึงแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการจัดซื้อ Chunmoo แต่ด้วยทิศทางการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย มีความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะพิจารณาระบบที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นนี้เข้าประจำการในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศต้องการระบบยิงระยะไกลที่สามารถควบคุมได้ด้วยดิจิทัล และทำงานร่วมกับหน่วยอื่น ๆ อย่างราบรื่น ในปี สองพันยี่สิบห้า Chunmoo ยังได้ถูกทดลองใช้งานร่วมกับระบบโดรนลาดตระเวน โดยการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างโดรนและระบบยิง ทำให้สามารถกำหนดพิกัดเป้าหมายได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากศูนย์บัญชาการหลัก นี่คือการบูรณาการเทคโนโลยีที่ทำให้ระบบ MLRS ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยรบ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน Chunmoo ได้รับการออกแบบให้สามารถควบคุมระบบจากภายในตัวรถโดยไม่ต้องออกไปด้านนอก ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกยิงตอบโต้ หรือการถูกโจมตีจากอาวุธโจมตีทางอากาศ นอกจากนี้ระบบยังมีการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เริ่มมีการใช้งานจริงในสนามรบยุคใหม่ ในส่วนขององค์การปฏิบัติการร่วมกับชาติพันธมิตร Chunmoo ยังสามารถปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์เพื่อใช้งานร่วมกับ NATO หรือระบบการควบคุมยิงแบบมาตรฐานสากล ทำให้สามารถทำงานร่วมกับกองทัพต่างประเทศในปฏิบัติการผสมหรือภารกิจรักษาสันติภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุด Chunmoo K สองร้อยสามสิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ระบบจรวดหลายลำกล้องยุคใหม่ต้องไม่เพียงแค่ยิงได้แรงหรือไกล แต่ต้องยิงได้แม่นยิงได้เร็วและปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ Chunmoo ทำได้อย่างครบถ้วนถือเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารที่ประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันไกล หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงบรรยาย คำอ่านแบบไทยคำต่อคำ หรือเวอร์ชันย่อสำหรับ Shorts หรือ TikTok ก็สามารถแจ้งได้เลยครับ